สวัสดีครับทุกคนผมเองครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทดลองกันว่า ระหว่างมีดอิโต้กับขวดน้ำซ้อนกัน3อัน ฟันกัน แล้วมันจะแตกไหม จะแตกทั้งหมด3อันหรือเปล่า มันจะเป็นยังไงเราไปดูกันครับ มาเริ่มกันเลย มาครับทุกคน เราไปดูผลงานกัน ทุกคนดูนี่สิ โอ้ยอันนี้ขาดเป็นเสี่ยงๆเลย แต่อันนี้ไม่ขาด มันเป็นเพราะว่ามีดไม่คมหรือว่ายังไงเราไม่รู้นะครับ <laughs> เป็นไงครับ ขณะนี้ผมได้ทำการทดลองการตัดขวดด้วยอีโต้3อันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปขาดได้แค่เดียว <laughs> ใครอยากให้ผมทำอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมแต่อย่าลืม ฝากกดติดตามกดซับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ